ครับตอนนี้ก็ สรงน้ำหลวงปู่นะครับ เนื่องในวัน ฉลองมุทิตาจิตนะฮะหลวงปู่93นะครับแล้วก็ฉลองกุฏิใหม่ด้วยนะครับวันนี้ก็ ลูกศิษย์เดินทางมาหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดนะครับเข้ามากัน พอสมควรนะครับในช่วงเช้าก็มีพิธี พระนะครับในช่วงเช้านะฮะนิมนต์พระมานะครับนี่ก็เป็นช่วงบ่ายก็ทำการสรงน้ำพระนะครับ
วันเกิดนะมีวันที่มีอะไรพร้อมนะครับนำเบอร์พร้อม49ซื้อหวยเอาเลย
ครับ ในสรงน้ำพระเสร็จก็มีลูกศิษย์นำวัตถุมงคลมานะครับมาแจกให้อีกนะครับ โอ้โหเยอะมากนะครับวันนี้เสียไก่นะครับเสียไก่บ้านคลองก็เอาอะไรมาครับเสียไก่ครับ
รูปครับรูปนี่นะครับแจกวันเกิดนะครับวันนี้ดูได้ครับอนาคต
ลูกหลวงปู่โอ้ เนี่ยครับนี่ครับ นะครับ ครับครูพรนะฮะ ปายุทธมาครบนะครับ นะฮะ
มารวมกันเลยเทลงมาเลย
นะครับ วันนี้ก็ลมเย็นครับหลวงปู่มี นะฮะความสุขมีรอยยิ้มฮะสบายๆเลยฮะวันนี้ ฉลอง อายุวัฒนมงคลนะครับหลวงปู่นะครับ หลองเสร็จแล้วก็มีวัตถุมงคลแจกให้ด้วยนะครับแจกไก่บ้านคลองมานะฮะสุรเชษฐ์นะครับ ปายุทธชาญยุทธมาครบนะฮะครูพรครบนะครับ ครับ นะครับบรรยากาศนะฮะบรรยากาศทั่วไปนะครับ